M B A อ๋อนี่เป็นปริญญาโทใช่ไหมเนี่ย นี่ไม่รู้อะไรเลยไม่ได้มาเล่น ถึงว่าทุกคนดูมีชาติตระกูลกันหมดเลยนะครับ ผมก็จบแค่ปริญญาตรีนะครับเป็นปริญญาใบเล็กๆนะครับยินดีด้วยนะครับทุกคนก็ เพิ่งเรียนจบกันมาใช่หมดเลยนะฮะโอเค วันนี้ เพิ่งเรียนเลยครับ ไม่เราพูดถึงกว้างๆไงเราพูดถึงกว้างๆกว้างๆกว้างๆมีใครที่เรียนคณะอื่นก่อนมาที่นี่ไหมฮะ เรียนที่อื่นไหมฮะเรียนที่ไหนมาฮะ มอกรุงเทพใช่ไหมครับการเลือก Hat Yai เป็นที่ที่ดีมากนะฮะ ผมก็อยากมาที่นี่นะครับโอเค เมื่อกี้เล่นเพลงตัวเองมาค่อนข้างเยอะนะครับห้าเพลงก็มีคนรู้จักบ้างรู้จักบ้างตามปกตินะครับ ทำไมต้องแข่งด้วยเนี่ย เพลงต่อไปคิดว่าทุกคนน่าจะร้องได้และร้องตามกันได้ครับเป็นเพลงสมัยตอนผมยังเด็กๆทุกคนก็น่าจะอายุพอๆกันนะครับ เอาหน้าหน้าหน้าโอเคครับเพลงนี้มีโค้ดอยู่สามอย่างครับ ชูนิ้วสูงแปลว่าร้องดัง ชูนิ้วสูงแปลว่า เออจำได้เก่งมากนะครับผมเป็นคนโตชูนิ้วกลางๆแปลว่าร้องกลางๆชูนิ้วต่ำแปลว่าร้องเบาๆนะครับ ร้องชูสูงแปลว่า เออเก่งมากครับโอเคเราร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะ ย้อนกลับไปสมัยวัยรุ่น นึกถึงตัวเองตอนยังเป็นเด็กมัธยม ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดดก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวาน ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงดาวฉันเห็นความสดใส ร่างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงดาวฉันเห็นความสดใส ร่างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย เธอเธอ เยอะ เหลือเกิน โดน Faculty of Management Science S and S นะครับ ยี่สิบห้าปี ชูนิ้วกลางๆร้องตามกลางๆสองสามสี่ ที่รุ่งสาง ชูนิ้วสูงพร้อมกัน หนึ่งสองสามสี่ จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไปที่ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป เพราะเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันซึ้งในรักอันยิ่งใหญ่ และหัวใจที่เคยอ่อนไหวเปลี่ยนไปกับความสดใสขอเพียงให้เธอได้รู้ ร้องด้วยกันนะทุกคน เพราะเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันซึ้งในรักอันยิ่งใหญ่ และหัวใจที่เคยอ่อนไหวเปลี่ยนไปกับความสดใสขอเพียงให้เธอได้รู้ ว่าฉันคนนี้ยินดีที่จะอยู่ บนโลกที่โหดร้าย Faculty of Management Science โอ้ เป็นชื่อที่จำง่ายเหลือเกิน โอ้ จบดีกว่าพี่ I love you. สุดท้าย